ล่าสุดเนี่ยได้รับการติดต่อมานะครับว่ามีเจ้าหนูมหัศจรรย์แล้วครับเด็กเทพที่อยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ครับนี่คนนี้เลยเล่นให้กับทีมวินเทอร์ทูครับดูสิครับจังหวะลากมาลากมาลากมาแล้วเดี๋ยวดูปาดให้เพื่อนมาแล้วโอ้โห คือมีหลายจังหวะมากเลยที่เห็นแล้วเนี่ยวัยแค่ 14-15 นะครับเกิดปี 2010 พ่อเป็นชาวเยอรมันแม่เป็นคนไทยครับคือคุณแม่เนี่ยบอกว่าอยากจะให้น้องเนี่ยรับใช้ทีมชาติไทยมาติดทีมชาติไทยเดี๋ยวต้องรอดูแล้วครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าตรงนี้เอาคลิปมาให้ดูแล้วครับว่าไอ้หนูคนนี้ของจริงดูดิครับอายุ 14 ครับยังไงเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับว่าจะได้มีโอกาสมาคัดเลือกกับทีมชาติไทยในรุ่น U17 หรือไม่นะครับในปีนี้เพื่อที่จะคัดไปฟุตบอลโลกปีหน้าแต่ผมว่าเป็นช้อยที่โคตรน่าสนใจเลยทุกคนฮะแล้วเจ้าตัวบอกเองว่าอยากเล่นให้กับทีมชาติไทยอ่ะเดี๋ยวไปตามกัน